แฟนมวยกุนขแมร์ดราม่าใช้นิสัยคนป่า บุกด่าเพจมวยไทย ดราม่ากันอีกแล้วนะครับ หลังจากจบไฟต์การชกระหว่างโยธิน FA กรุ๊ปกับเบิร์ดสงคราม ซึ่งทางโยธินเรานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ มีดีกรีถึงนักมวยไทยที่ใช้เข่าได้ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยนะครับ พี่เบิร์ดขี้ไม่ต้องเบ่งกันเลยทีเดียวนะฮะ คือต้องยอมรับในความหน้าหนาของชาวกัมพูชาจริงๆเลยนะครับ คืองานนี้พี่แกจะมาประกาศศักดากุนขแมร์ทั้งๆที่รู้ว่านี่คือเวทีมวยไทย และเหมือนจะมาด้วยความเก็บกดนะครับ เพราะรอบที่แล้วพี่แกโดนยกเลิกการแข่งขันที่ประเทศนี้แหละ มาด้วยความแค้นล้วนๆน่ากลัว คือไฟต์นี้แฟนมวยกุนขแมร์ค่อนข้างมั่นใจเลยว่านักมวยไทยต้องปราชัยอย่างแน่นอน เพราะนักมวยกุนขแมร์ที่ส่งไปมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ซีเกม2สมัยเลยนะครับ ดีกรีเหรียญทองซีเกมที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะ และแน่นอนครับว่าสิ่งที่เราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยคือ การเปิดตัวของทางกัมพูชานั่นเองแหมเรียกได้ว่าชาวกัมพูชาจัด prop มาเต็มพร้อมกับไอเทมคู่กายคืออะไรคืออะไรครับ คือธงชาตินี่แหละแหมถ้าพี่แกห่มได้แกคงห่มมาแล้วก่อนการชกก็ได้มีการไหว้ครูตามสไตล์มวยไทย นักมวยกุนขแมร์ว่ายังไงจะกระโดดกบโชว์ไหมงานนี้อ้าวไม่กระโดดเลย คือยกแรกเปิดมาพี่เบิร์ดแกไม่รอช้าเดินเข้าหาโยธินหวังเช็คบิลในยกแรก เพราะพี่เบิร์ดแกแบกความหวังของชาวกัมพูชาทั้งประเทศ ถ้าแพ้มีหวังโดนเนรเทศอีกตามเคยนะครับพี่โยได้ทีเข้าคลุกวงในหวังใช้เพลงเข่าที่ร่ำเรียนมา เพราะเดาว่านักชกกัมพูชาหน้าหนาเห็นทีจะต่อยหน้าคงจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรพี่เบิร์ดแกค่อนข้างมั่นใจเพราะศึกษาสไตล์การชกของพี่โยมาอย่างถ่องแท้ จึงใช้ศอกหวังแก้ลูกเข่าของโยธินแหมทำการบ้านมาดีจริงๆเลยครับเนี่ยพี่เบิร์ดเริ่มได้ใจเห็นทีเดินไล่แต่ดันโดนเซอร์ไพรส์ด้วยศอกตอกลงไปที่หางคิ้ว พี่เบิร์ดบอกแค่นี้สิวๆเพราะคิ้วพวกผมหนาพอๆกับหนังหน้า ไม่งั้นพวกผมคงไม่กล้ามาประกาศศักดาบนเวทีมวยไทย กรรมการได้ยินนะครับตกใจนี่เองไปเรียนคุณไสยที่ไหนมา พี่เบิร์ดบอกไม่ใช่หนา วิชาหน้าหนาสืบทอดกันมาทางสายเลือดกุนขแมร์พี่แกต่อยไปสักพักชักได้ใจนึกว่าเลือดนักมวยไทยกระเด็นเข้าตา กรรมการบอกไม่ใช่หนาเลือดเองนี่แหละบักหน้าหมาหยอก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 บักหน้าหนากุนขแมสุดท้ายกรรมการจับแยกแล้วเรียกแพทย์สนามขึ้นมาเช็คอาการ พี่เบิร์ดบอกแค่นี้ยังไหวระดับแชมป์ซีเกม2สมัยแค่นี้สบาย นายแพทย์บอกโม้ชิบหายมึงไปเล่นกองทรายตรงนู้นเลยไปแม่ไหว้ครูยังเหนื่อยกว่าเลย เสียดายค่าน้ำมันมวย ขวดไม่ใช่บาท 2 บาทนะนั่นและแน่นอนครับ หลังจากจบไฟต์นี้ก็เกิดดราม่าเพราะแฟนมวยชาวกัมพูชาเขาไม่ยอม จึงบุกถล่มเพจ WBC มวยไทย ด้วยถ้อยคำที่ไพเราะเสนาะหู เพราะพวกเขาคิดว่าคนไทยโกง คนไทยอยู่เบื้องหลังจัดฉากให้กุนขแมร์แพ้ เพราะกลัวโลกจะสรรเสริญกุนขแมร์แม่ พี่แกเอาอะไรคิดแล้วทางพี่เบิร์ดแกก็ได้ออกมาโพสต์เหน็บแนมถึงการแข่งขันในครั้งนี้เช่นกันนะครับ ประมาณว่าข้องใจทำไมกรรมการถึงรีบตัดสินให้แพ้ทั้งๆที่แผลก็ไม่ได้สาหัสขนาดนั้น แถมแขนก็ยังไม่ได้หักทีด้วย คือเรื่องนี้มันก็อยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์แหละงั้นเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์แรกมาในแนวข้องใจกล่าวว่าไม่กี่เดือนก่อนนักมวยออสเตรเลียก็โดนนักมวยเขมรฟาดศอกเข้าขมับยังไม่จับแพ้เลย แล้วก็มีชาวต่างชาติมาตอบกลับว่าแผลมันห่างจากลูกตามันไม่เหมือนกันสักหน่อย แล้วก็มีคนไทยเข้ามาเสริมในคอมเมนต์นี้กล่าวว่าพวกคุณยังไม่รู้ฤทธิเดชของชาวกัมพูชา พวกเขาไม่เคยยอมรับว่าตัวเองพ่ายแพ้ พวกเขามักจะโทษกรรมการอยู่เสมอ และแน่นอนมีเพียงแค่วิธีเดียวที่พวกเขาจะเอาชนะได้ คือไฟนั้นต้องเกิดขึ้นในบ้านของพวกเขา และพวกเขาก็มักจะจ้างนักมวยไทยที่ร้างเวทีไปต่อย เพื่อยกระดับวงการมวยของตัวเอง แล้วพวกเขาก็มักจะอ้างว่าตัวเองเป็นต้นตำรับแหม่ต้นตำรับต้นตำนอนจริงๆเลยนะครับเนี่ยคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ากรรมการจับแยกหมอบอกให้ชกต่อกรรมการมองไปรอบๆเวทีเหมือนกำลังรอใครสักคนแล้วจู่ๆชายแปลกหน้าก็ขึ้นมาบอกให้ยุติการชกแล้วหมอก็มาเปลี่ยนใจบอกแผลใหญ่เกินไปจึงจับแพ้คือฉันงงฉันต้องการคำอธิบายในเรื่องนี้ด่วนๆคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสมาพันธ์มวยโลกมีคุณภาพต่ำบริหารจัดการก็ไม่ดีกล้องก็ห่วยมีแค่ตัวเดียวคุณภาพของพวกเขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับกุนขแมร์ได้เลยพวกแชมป์โลกจอมปลอมโอ้พี่แกอวยพรไม่ยั้งเลยคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ารีเมตกันหน่อยไหมล่ะพวกเราไม่ยอมรับการตัดสินนี้คือแตกข้างเดียวไม่สะใจสงสัยต้องจัดให้อีกสักข้างแล้วคนไทยก็มาตอบกลับว่านี่แหละคือนิสัยของชาวกัมพูชาไม่มีน้ำใจนักกีฬาอยากจะชนะอย่างเดียวพอชนะก็ปากดีพอแพ้ก็ผีอุดปากดังนั้นโลกก็อย่าเชิญนักมวยประเทศนี้ไปต่อยอีกเลย พูดได้ดีมากเลยครับแล้วก็มีคนไปเสริมในคอมเมนต์นี้ว่าคนต้องการผลการตัดสินแบบไหนต้องชนะอย่างเดียวเลยว่างั้นเถอะแล้วก็มีชาวกัมพูชาที่ดูเหมือนจะคันขมับได้ออกมาท้าทายเจ้าของเม้นต์ล่าสุดว่ากับผมสักเหนื่อยไหมล่ะพี่คือไปเก่งซะแล้วนักเลงจริงๆเลยนะครับประเทศนี้คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามันจบเร็วเกินไปกับการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้คือฉันดูการต่อสู้มาตั้งมากมายแผลแค่นี้มันไม่อันตรายหรอกนะหวังว่าทางองค์กรจะจัดรีเมคระหว่างไทยกับเขมรอีกในอนาคตนะยังจะมาอีกเลยเขาคงไม่กล้าจ้างแล้วหรอกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าการต่อสู้ที่ขี้โกงอย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณที่พวกคุณแสดงให้โลกเห็นว่าพวกคุณนั้นขี้โกง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
ขอให้พี่เบิร์ดกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ แม้ว่าเราจะแพ้ในการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมนี้ แต่เราชนะใจผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะเพื่อนร่วมชาติ ขแมร์
โลกจะมองว่าเป็นขี้แพ้เพราะคอมเมนต์พวกพี่นี่แหละ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
คือน็อกด้วยศอกเดียวตามแผนเลยสินะ คือพวกคุณกลัวโดนซ้ายของพี่เบิร์ดเข้าก้านคอละสิ
คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
กล้ารีแมตช์อีกไหมล่ะ ชาวกัมพูชาข้องใจ ทำไมกรรมการถึงรีบยุติการชก พวกคุณกลัวจะแพ้ใช่ไหม หากยังชกต่อไป
คือถ้าชกต่อพี่เบิร์ดอาจจะโดนเปิดอีกข้างก็ได้นะครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
ทำไมถึงไม่เช็ดน้ำแดงแล้วให้ไปชกต่อล่ะ ถ้าน้ำแดงไหลก็ค่อยยุติ แบบนี้มันไม่ยุติธรรม ฉันรับไม่ได้
เหนื่อยใจ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า
เป็นแค่เวทีระดับตำบลของออสเตรเลียแท้ๆ ยังเล่นตุกติก WBC หัวกระบอกเอ้ย
อ้าว คือเขาให้มาชกก็บุญแล้ว เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้กันนะครับ โดยคอมเมนต์นี้กล่าวว่า
พวกเสียมมันชอบเล่นตุกติก เพราะกลัวเขมร เราจะแก้แค้นนักมวยไทยที่ไปต่อยในกัมพูชา พวกเราจะต้องยิ่งใหญ่ การต่อสู้เขมรกำลังเดินทางสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติ เราจะต้องดีกว่าพวกเสียม ต้องชนะเสียม เราจะทำให้มวยกุนขแมร์ดังทั่วโลก และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมวยที่ยุติธรรมที่สุดในโลก
แหม ทินเนอร์แน่ๆเลยทรงนี้ หรือไม่ก็ 3K ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคอมเมนต์ชาวกัมพูชา คือพี่แกทำเอาออสเตรเลียเพลียกันเลยทีเดียว แต่เราก็เข้าใจได้นะครับ เพราะนานๆทีพวกเขาจะได้ออกไปเฉิดฉายในเวทีต่างประเทศ ซึ่งนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ เพราะเขาเห็นพฤติกรรมของแฟนมวยชาวกัมพูชา คงไม่มีเวทีไหนอยากจะจ้างนักมวยชาวกัมพูชาไปต่อยอีกเป็นแน่ ทำตัวเองล้วนๆ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดซับไครบ์ ไลค์ แชร์ หรือคอมเมนต์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ